สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมทำการอัดขึ้นตอนที่ผมใช้โน้ตบุ๊กนั่นหมายความว่าผมไม่สามารถเห็นหน้าจอตอนที่ผมบันทึก OBS จึงทำให้เกิดภาพที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนัก ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิทคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับอยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ ก็อย่างที่ต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือผมทำการประมูลมังกรไปแล้ว 12 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เลย 12 ชั่วโมงมาแล้ว พอดีผมไม่สะดวกในการเปิดคอมนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูก่อน ดูใน history ก็ได้ครับ เรียบร้อยครับผม มังกรที่ได้นะครับผม เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะ เปิดไงวะ เปิดได้ป่าวะ เปิดนี่ โอเค คือผมได้มา 0.055 นะครับ 0.055 BNB ซึ่งผมซื้อมังกรตัวนี้มาในราคา 0.0538 ผมจำได้ เท่ากับว่าผมก็ได้กำไรอยู่นิดนึง ถือว่าไม่เสียก็โอเคแล้วถูกไหมครับ เอาละหลังจากเราประมูลเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ได้ของนะครับ ยังไม่ได้มังกรตัวนี้นะครับ จนกว่าเราจะมากดเคลมตรงนี้ครับ พอเรากดเคลมปุ๊บนั่นแหละครับ ฝ่ายตรงข้ามถึงจะได้ไป กดไปครับ มีค่าธรรมเนียมด้วย กูขาดทุน ค่าธรรมเนียมด้วยโอ้โคตรขาดทุนเลยชีวิตบอกตรงว่าขาดทุนมาก อ่ะ ก็ถ้าใครเห็นว่าตัวราคาประมาณเนี้ยมันดิฟกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันขาดทุน เพราะฉะนั้นก็อย่าทำแต่ถ้าแบบเอาได้จริงๆก็ให้มันได้ให้กำไรไปเลยจริง ๆ จังๆอะครับผม อย่างเงี้ยมันขาดทุน โอ้โหอย่าไปทำเด็ดขาดนะครับผม โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับผมมังกรได้ออกจากมือผมไปแล้วก่อนนะ ออกไปยังวะ เช็คก่อนนะ มันต้องเช็คด้วย มันต้องเช็คด้วย น่าจะออกไปแล้วล่ะ โอเค ตอนนี้มังกรออกจากมือผมไปแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะ ผมก็จะเป็นเงินเข้ามา มันไม่บอกแฮะ นี่เนี่ย มันไม่ขึ้นตัวเลขแฮะว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่เท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วย แต่มันไม่ขึ้นจริงๆแฮะ โอเค นั่นแหละ ก็เท่ากับผมได้เงินคืนมา 0.00631 BNB เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเกมก่อน จะได้เห็นกันชัดๆไปเลย 0.06 แล้วเหรอ โอเค โอเคมั้ง โอเคแหละ โอ้ ด้าน 31เอาผม drop ของมาได้อีกนะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน คือผมจะพาทุกคนไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ขออนุญาตเช็คของก่อนนะ ผม drop ของมาได้อีกชิ้นหนึ่งเป็นของระดับ B นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ผม drop ของระดับปีมาได้หนึ่งตัวนะครับ ก็รอก่อนนะครับ จนกว่ามันจะขายออกเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงตอนนี้ยังขายรอขายอยู่เพิ่งได้มารอขายก่อน โอเค ที่ผมจะบอกก็คือผมจะพาทุกคนไปทำการ farming เพิ่มจำได้ไหม ข้างล่างตรงนี้ครับ มันจะมีในส่วนของน้ำหนัก8ซึ่งผมมาอัปเกรดไปแล้ว อัปเกรดไป3ระดับแล้วเอ้ย2ระดับแล้ว ซึ่งถ้าคุณอัปเกรดนะครับ มันจะมี3ระดับมีบอกน้ำหนัก2 4 8เห็นใช่ไหมครับ ใช้เงินสูงสุดก็คือเนี่ย 0.111 แต่ว่าถ้าผมอัพมาทีละระดับระดับระดับเนี่ย ในระดับสุดท้ายผมจะเสียเงิน 0.06 BNB ซึ่งเป็นเงินที่ผมเหลือพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้กับมังกรของผมตัวนี้ เราก็จะได้มีมังกรแล้วก็ ทำ reward ให้เราได้มากขึ้นในส่วนของ mining ตรงนี้นะครับเดี๋ยวกดเลย กดก่อนแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ดิ <laughs> ละอายไหมละอายไหม โอเคครับ กดไปเลยนะครับผม ทุกคนดูตรงนี้นะครับ จากน้ำหนัก 8 นะครับเราจะเพิ่มไป 8 ต้องเป็น 16 นะ มาดูกันว่าได้ 16 ไหม เสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่วะ 0.001 โอ้โห โอเค เสียก็เสียไม่เป็นไร อย่าซีเรียส กดไป เงียบเลย ถ้าว่าผมอัปเดตตรงนี้ได้เป็น 16เท่ากับว่านะครับ เท่ากับว่าผมได้เพิ่มอีก 50% ในการขุดเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากๆเลยครับผมณตอนนี้ โอเคแหละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยคำนวณดูอีกทีนึงว่าตอนนี้ผมได้เท่าไหร่ต่อวัน ซึ่งถ้าถามว่าเยอะไหมต้องบอกว่าไม่เยอะแต่ว่าค่อยๆไปเรื่อยๆก็โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมจะเอาอะไรมาให้ดู เฮ้ยวิธีการเล่นผมเป็นแบบไหน อะไรยังไง หรือแม้แต่ว่าเฮ้ยผมจะซื้อมังกรเพิ่มอีกหรือเปล่า มามูลไหมเปิดกล่องไหมอันนี้เดี๋ยวมาดูในอนาคตอีกทีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเกมเนี้ยผมจะหยุดลงทุนแล้ว แล้วจากนี้ไปผมจะทำการหาเงินจากมัน เอาเงินจากมันคืนละเอาเงินจากมันคืนละดูว่าได้เงินคืนได้อย่างไร ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ